สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับ วันที่สี่พฤศจิกายนครับมื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับมีงัวชะโลเล่และก็งัวแม่สาวอีกหนึ่งโตครับรวมเป็นสองโตเด้อพี่น้อง มาเบิ่งงัวงามสีแดงๆกันก่อนครับ นี่โตแรกครับพี่น้องครับ โตแรกอายุประมาณสิบเดือนครับตัวนี้ครับ สูงร้อยยี่สิบห้าแล้วตัวนี้เบิ่งครับ ลำตัวยาวดีแดงดีหนาดีงามดีเด้อลำดีขนาด เปิดไว้ถึกๆครับสิบสามห้าร้อยครับตัวนี้ครับสิบสามห้าร้อย ลำตัวยาวเหยียดสิบสามห้าร้อยหน่วยก้านดีเล็บดีนมสีเต้าหนังหนาครับ ลำงามครับตัวนี้ลำงามสิบสามห้าร้อย นี่ถึกๆส่งใกล้ๆเอาครับเปิดถึกๆส่งใกล้ๆเอาครับ พี่ หนาครับหนางามดีครับหนางามดี หนางามดีต่างหนาดี หนาขางามหางยาวครับลำตัวยาวดี สิบสามห้าร้อยแดงเป็นแดงครับ แดงเป็นแดง พี่นี่เบิ้งครับลำยาวๆเลยลำยาวๆเลย ยืนเชิดดีขนาดยืนเชิดดีขนาด พี่ เสื้อสายมีอยู่ด้วยครับเสื้อสายครับเสื้อสายพริกแดงครับตัวนี้ เสื้อสายพริกแดง นี่สูงร้อยยี่สิบห้าแล้ว เขาดุดดินมาบังหันครับ <laughs> ดุดกองดินบ้าวตึงบังหันครับพี่ เง่าอัดลาดเง่าอัดลาด เพจดำดำท้ายต้นต้นโกกหางใหญ่ๆ สิบสามห้าร้อยครับลูกพริกแดง สิบสามห้าร้อย ล่ำดีขนาดเลย ล่ำดีขนาดย่านดีหนาดีย่านดี สิบสามห้าร้อยอ้าวส่งไกลๆส่งไกลๆครับ ท้ายต้นๆครับบั้นท้ายดีแห้งครับงวดตัวนี้ ขาหลังเหยียดตรง สิบสามห้าร้อย อุ่นโกกหางครับโกกหาง ตาดหลังกว้าง โกกหางเปเล็บเซฟ หยุดหยุดอย่าฝ่าไป อย่าฝ่าไปอยู่ซะก่อน โอ้ลำตัวสุดยอดครับสิบสามห้าร้อยครับ เปิดถึกๆส่งไกลๆเอาครับพี่น้องครับ อยู่ไกลกะเพิ่มค่าน้ำมูกน้ำมันให้บ่าวตึงเล็กน้อยกับไปคือเก่าครับนี่ สิบสามห้าร้อยลูกพริกแดงครับอายุประมาณเด้อสิบเดือนครับ ประมาณสิบเดือนครับ อ่ะเบิ่งตัวต่อไปเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เบิ่งตัวต่อไปเป็นชาโลเล่อ้าวเลือดสูงเด้อตัวนี้ครับเลือดสูง เพิ่นเป็นลูกมีโอครับลูกมีโอครับชาโลเล่ครับ ลูกมีโอ ลำโตลำชิงหลังเหยียดตรงเลย สูงร้อยสิบห้าเส้นแล้ว สูงร้อยสิบห้าเส้นบวกจึงน้อยครับ ตัวนี้ก็ประมาณสิบเดือนครับ ประมาณสิบเดือนเขาออกแล้วครับเขาออกแล้ว ตัวนี้เปิดไว้สิบสองครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นสองพันชาโลเล่ พูนสายเลือดสูงนะครับเบิ่งหูสั่นกิดเลย นี่พ่อเพิ่นชื่อว่ามีโอครับ ลูกเจ้ามีโอมีโอเป็นพ่อพันธุ์ชาโลเล่ครับ นี่ประมาณสิบเดือนครับ เขาออกแล้วชาโลเล่นี่เขาสิออกไว้ครับแม่นอายุหน่อยก็มีเขาเด้อชาโลเล่ครับ โอ้ยขนฟูดีขนาดเล็บงามขนาดหมื่นสองครับพี่น้องครับชาโลเล่หมื่นสอง นี่หูดีถือกันดีงัวสองตัวนี่ถือกันดีเด้อ ยกชุดเลยก็ได้ครับโอ้ยมักขนครับ ขนปุยครับเป็นงัวขนปุย ขนฟูฟูเลยนี่ ไปหาสายเลือดชาโลเล่ครับไปผสมกับ แบงกัดก็ได้ครับ สมกับแบงกัด นี่ สมกับงัวสายดำ สมกับงัวบีบก็ได้ครับเอาไปไว้เฮ็ดแม่บอกเด้อครับ แข้งขาใหญ่ดีผู้ยขาตุย นี่เบิ่งครับ ขนฟูฟูครับหมื่นสองครับพี่น้องครับหมื่นสองชาโลเล่ สุดยอดบ่ค่อยเอามาปานใดครับชาโลเล่ครับ เล่ตัวนี้นี่หูว่าทึก หูว่าสิถึกสตาก็เลยซื้อมาครับ มักเป็นหูดีครับถ่ายใหญ่ๆต้นๆครับ ถ่ายใหญ่ๆต้นๆเลย ชาโลเล่สิบสองครับพี่น้องครับ นี่ บั้นท้ายต้นๆเอาไปเฮ็ดแม่บอกเด้อพี่น้องเอาไปไปเฮ็ดแม่บอก ยับออกลูกพริกแดงยับออกก่อน อย่ามาบัง อย่ามาบังชาโลเล่ยับออก นี่บูนเบิงเบิงครับเบิงครับ หมื่นสองครับชาโลเล่เอาไปไว้เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ เอาไปเลี้ยงเล่นแล้วครับเฮ้ย หนาดีขนาดเลยปุ้ยขนฟูๆครับ โกกหางใหญ่ๆครับ พี่ขนขนไหมครับขนสีไหม นี่เพจครับ หมื่นสองเท่านั้นนี่ใครอยากได้ชาโลเล่ไปไว้เฮ็ดนอเฮ็ดแนวครับ บ่ต้องไปรุ่นยากสั่งซื้อกับบ่าวตึงเลยครับ นี่บ่ค่อยห้องครับถ้ามีหมูบ่ค่อยห้องครับเล่ตัวนี้บ่ค่อยห้อง สะโพกใหญ่ดี ลูกพริกแดงก็แดงดีหนาดีสุดยอดทั้งสอง เอามักตัวใดครับถ้ามักสองก็ยกสองเด้อพี่น้อง นี่หูสั่นๆกิลิดเลย หูสั่นกิลิดเลย โอ้งามไว้เล่ตัวนี้งามงามงาม นาเลี้ยงนาเลี้ยง นาเลี้ยง ฝ้าวโทษพี่น้องฝ้าวโทษ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์คือเก่านั่นแหละครับ สายโซลเล่หามาให้แล้ว หลังตรงเลย หลังตรงหลังเหยียดดี สะโพกใหญ่ดีโกกหาง ใหญ่ดี หมื่นสองเท่านั้น อ้าว สนสนใจโทรครับ สนใจโทรครับคุณแม่ครับ เอาไปเลี้ยงเล่นครับ สายเนื้อครับ สายเนื้อบ่ควรพลาด เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ครับ พัฒนาสายพันธุ์ ลูกพริกแดงกับบ่ขี้ไล่ครับ ลูกพริกแดงกับสิบสามห้าร้อย เอามักตัวใดครับ มักสองยกสองเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวตึ๋งปทุมราชกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ อยู่ดีมีแห้งคือเก่าครับ สวัสดีครับผม